เสียงพูดปิด
โอ้นะครับก็ สวัสดีพี่น้องนะครับ ก็มานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ มาหนึ่งชุดเลย
<laughs> อะไร
นี่ครับ
<laughs> คืออะไร
อาคาร อัดเสียงบรรยากาศ
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเฟซบุ๊กหรือไลน์
เฮ้ย เฮ้ย
หรือว่าเมสเซนเจอร์
เออเออนั่นแหละนั่นแหละอัดเสียงบรรยากาศเฉยๆ
และโปรดจับห่วงราวหรือเสา
โอ้นั่งดีจังรถไฟฟ้าสีเหลือง
Attention!
รถไฟฟ้ามหานครนะครับ
Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps,
มหานครนี่มันเป็นของอะไร แอร์พอร์ตลิงก์ใช่ไหม
handrails, or stanchions firmly while standing.
ของรทนนั่นแหละ
Thank you.
การรถไฟฟ้ามหานครนั่นแหละ สถานีเทิดไตรศรีนะครับผม
อ๋อรถไฟฟ้ามหานครนี่มันเป็นเหมือนของบริษัทรถไฟทั่วไปใช่ไหม
ใช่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  นั่นของ บริษัทรถไฟทั่วไปนั่นแหละแต่ มันก็ระแบบนะรถสายสีเหลืองก็เหมือน นั่ง เหมือนรถไฟ ทั่วไปในรถอสอมิตรน่ะถ้านั่นเคยนั่งรถอสอมิตรก็รู้แล้วล่ะ มันเหมือนกันแต่มันวิ่งเลยมันอย่างดีเลย สถานีเทิดไทยศรีละ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 76 Next station
สถานีต่อไปอะไรนี่
ลาดพร้าว 71
ลาดพร้าว 77
เออตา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 
ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์
โอ้ดีจัง
ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ
มันวิ่งเร็วเลยอ่ะ
และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women, or women wearing pregnancy tags, monks, the elderly, disabled, or other passengers in more need.
โอ้ เฮ้ยมันวิ่งเร็ว
Thank you.
เออ นั่งรถไฟฟ้าสีเหลืองสบายสบายนะครับ ก็นั่งเท่ดีนะครับ
ทักทายครับทักทาย มีชื่อเกมไหม มี อยากมีที่จอดใจมีไหม
ไม่มี
มีไหม
มีอะไรนะ
อยากมีที่จอดใจ
มี
ชื่อเกมชื่อเกม
น่าจะมี
มีเฟซไหมมีเฟซเข้าไป
ไม่มีเทป
โอ้
ไม่มีละมี
มีหนูเล็กของแท้ไหม
มีเล็ก ขอเป็นเตี้ยนแล้วมันไม่ยอมรับเราต้องเตี้ยนออก เราแต่มันเป็นเตี้ยใจที่มีเล็กมันไม่ยอมรับเลย
มันไม่รู้มันไม่รู้ต้องบอกมัน
มันไม่ได้ตั้งมัน ตันแต่ตันติดเดียวนั้นหนึ่งดับมันให้ทีไรแต่แต่งกันขอมันไปไหน มีเล็กเนี่ย ลาดท้ายเจ็บอยู่ เออแต่ตัวละทางซ้ายเลย แต่ทางซ้ายเลย
ปกติรถไฟฟ้ามหานครนี่มัน สายสีอะไรมั้งที่ตอนที่ยังไม่มีสายสีเหลืองตอน
อันนี้ไตสีเหลือง มีไตสีเหลืองไตสีเหลืองไตสีเหลืองด้วยถ้ามันแบบว่ารถไฟฟ้ามหานครนะ มันเป็นของ BTS นะมันได้ตั๋วก็เป็นของ BTS
แล้วตอนที่ยังไม่มีสายสีเหลืองนี่มันมีอะไรมันเป็นของอะไร BTS
มันซึ่งก่อสร้างเสร็จ
ใต้ดิน
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 83 Next station
ไม่แต่ก่อนมันเป็นของใต้ดินหรือของ BTS
ลาดพร้าว 83
ของใต้ดินแต่กันนะ สถานีถัดไปสถานีอะไรนี่
จำไม่ได้แหละ
แต่นั่นตั้งใน
ลาดพร้าว 83 ลาดพร้าว 83
เออลาดพร้าว 83
เออลาดพร้าว83เออดีอ่ะ ฮ่า ถ้าแต่ถึงดังสติมันตลาดสถานีอะไรอ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวน
ไม่รู้
เฮ้ยต้องรอดู
รถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับหัวราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
เรามาด้วยกันจะไปรู้ได้ไงล่ะนายเอ้ย เรามากับนายด้วยกันเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchions
มันก็ไม่ บอกสถานีบางกะปิเหรอ
and hold straps,
อันนั้นมันต้องได้สถานีดังสติมันอาจจะ
handrails, or fences firmly while standing.
สถานีอะไรนะ
Thank you.
อันไหนไหนไม่ขาดลาตทอนะราชสถานีอะไรนะ ถ้าจะลงดังสติตั้งสถานีอะไร
เอ้าเหรอเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้ถามแล้วทำไง
ไอ้ทีมเดียวลองตั้งดู
แล้วทำไง
ตั้งดูดิ เรื่องต้นนี้อะไรล่ะถ้ามันเป็นเส้นทดลอง
เอ้า
นายหนึ่งเอ้ย จะตั้งจะนอน นายหนึ่งเอ้ย เฮ้ยนายหนึ่ง ได้ ก็ขอจบ การ ทดลอง เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
สถานีต่อไป
รอ
มหาดไทย Next station
มหาดไทย สถานีมหาดไทยแล้ว
มหาดไทย
สถานีนาไทยโอ้ อะไร เสีย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ จะพา ไปเที่ยวในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
เสียงพูดเปิดซูม1หยุดบันทึกวิดีโอ